สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน Good afternoon นะคะ เจอกันอีกครั้งนะคะมาอยู่ตัวอย่าง dialogue ง่ายๆ สั้นๆนะคะ มีทั้งหมด 2 dialogue ด้วยกัน มาดู dialogue 1 ค่ะ Good morning, what would you like to have today? สวัสดี วันนี้คุณต้องการอะไร อันนี้อาจจะเป็นเจ้าของร้านหรือนักเป็นคนเสิร์ฟอาหารนะคะ จะพูดคำว่า Good morning, what would you like to have today? เขาเลยบอกว่า two hot tea please นะคะ ชาร้อนสองค่ะ Anything else? No thanks. เอาอื่นอีกไหมคะ No thanks นะคะฝรั่งถ้าปฏิเสธนะคะ ถึงแม้จะเป็นการปฏิเสธ แต่ก็ยังไม่วายที่จะขอบคุณนะคะต่อไป dialogue ที่สองค่ะ May I take your order? Rice with fried chicken นะคะ What would you like to drink นะคะเขาบอกว่าอะไรคะ orange juice นะคะ orange juice ก็คือในเรื่องของอะไรคะ ในเรื่องของน้ำส้มค่ะนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำดื่มนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึง dialogue จบแล้วนะคะสอง dialogue ต่อไปเราจะมาพูดถึงในเรื่องของอีกนะคะ เป็นตัวอย่างอีกสักนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของอะไรคะ dialogue ที่ 3 นะคะ Excuse me, waiter, I am in a hurry. Sorry, ma'am, we are busy. Waiter บอกว่าขอโทษนะคะ waiter ฉันกำลังยุ่งมากเลยนะคะ อาจจะแบบไม่พร้อมที่จะสั่งอาหารนะคะ hurry หรือไม่อาจจะเป็นแบบอะไรที่ขอด่วนได้ไหมก็ได้มีสองอย่างนะคะ อาจจะทำงานอยู่ก็ได้ในช่วงที่รีบเร่ง หรืออีกกรณีหนึ่งคือเขากำลังรีบมากเลยนะคะ Sorry, ma'am, we are busy. ขอโทษทีเพราะเราก็ยุ่งอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักคำว่าขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปมาดู serving พนักงานนะคะ บริการส่วน customer คือลูกค้าเนาะอุ้ย sorry ค่ะนะคะ server บอกว่าอะไรคะ พนักงานบริการบอกว่า May I help you? ไม่ว่าเขาจะมาในกรณีไหนก็แล้วแต่นะคะ พนักงานในร้านจะพูดคำนี้นะคะ เพื่อเป็นการที่เราสุภาพนะคะ มีอะไรช่วยไหม May I help you? One hot dog and a salad, please. One hot dog and salad, please. Anything to drink? Two orange juice. Eat in or take out? Take out. Anything else? No thanks. There go is 50 บาท Thanks. จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ May I help you? มีอะไรช่วยไหม Customer บอกว่าขอฮอทดอกหนึ่ง แล้วก็สลัดนะคะ Anything to drink ขอเป็นเครื่องดื่มอะไรคะ Two orange juice นะคะก็น้ำส้มคั้นสองแก้ว เขาถามต่อนะคะลูกว่า eat in or take out กินในนี้หรือกินข้างนอก ในนี้คือ eat in take out คือเอากลับบ้านนั่นเองนะคะ customer เลยบอกว่า take out นะคะ หรือไม่แน่อาจจะมีร้านอาหารข้างในข้างนอกก็ได้นะคะ มีสองกรณีนะคะ eat in กับ take out นะคะบางทีอาจจะซื้อกลับบ้านก็ได้หรือไม่แน่ อาจจะมีร้านอาหารอยู่ข้างในด้วยข้างนอกด้วยต้องดูสถานการณ์นั้นๆด้วยนะคะเซิร์ฟเวอร์ตอบบอกว่า anything else รับอะไรอีกไหมคะ No thanks ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะเซิร์ฟเวอร์เลยพูดต่อว่า there go is 50 บาททั้งหมด 50 บาท แล้วก็ขอบคุณ ต่อไปค่ะ Next please ท่านต่อไปค่ะ เชิญค่ะบางคนอาจจะเข้าคิวอยู่นะคะ10 chicken nugget and some French fry นะคะ nugget ก็คือไก่ใช่ไหมคะ ไก่ nugget 10 ชิ้น แล้วก็ขอเฟรนช์ฟรายด้วย Anything to drink? Yes, two coffee ขอเป็นเครื่องดื่มกาแฟนะคะสองแก้ว Eat in or take out นะคะ Take out. There go there 170 บาทนะคะ170 บาทนั่นเอง และเขาก็ขอบคุณ thank you นะคะ เห็นไหมคะเชิญลูกค้าท่านต่อไปค่ะ next please นะคะ จะพูดไปเลยว่า เชิญท่านต่อไปค่ะ ผมขอไก่นักเก็ต10 ชิ้น มันฝรั่งเฟรนช์ฟรายหนึ่งที่ แล้วเครื่องดื่มอะไรไหมกาแฟสองแก้ว ทานนี้หรือกลับบ้านคะนะคะ take away หรือ take out นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความหมายที่บอกว่ากินข้างในร้านหรือเอากลับบ้านนะคะ รับ